สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาแกะ นะครับ หลวงพ่อออกจากกรอบนะครับ เป็นพระ เท่าที่ดูคือเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้พิมพ์ไหนนะครับ ต้องทำการแกะออกมาดูนะครับว่า ด้านในจะเป็นสภาพยังไง องค์ประกอบยังไง สวยหรือไม่สวยมาทำการแกะดูครับ อ่ะเริ่มเลย นี่คือเท่าที่ผมดูนะครับ เป็นพระเครื่องนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ แต่ทีนี้ต้องมาดูนะครับว่าเป็นปีไหนพิมพ์ไหนนะครับ คือซื้อชาวบ้านมาแบบนี้นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับ ถ้า ท่านใดมีพระเครื่องนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ยินดีนะครับ inbox ทักหาได้เลยนะครับ ยินดีบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ ส่งภาพมาประเมิน ราคาก่อนได้นะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับทีมงานนะครับ นี่ก็ กำลังแกะนะครับ ให้พี่น้องได้ดูครับ เบื้องต้นกรอบเป็นกรอบแปะตังตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ขั้นต่ำมี 50 ปีขึ้นนะครับ เป็นงานแปะตังรุ่นเก่าลายเทพพนมนะครับ นี่คือ กรอบสมัยโบราณ แงะนะครับ ค่อยๆแงะออกมาแล้วนะครับ พระไม่เคยได้แกะเลยนะครับ ออกมาแล้วนี่นะครับ ค่อยๆค่อยๆโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ขอดูด้านหน้าหน่อยครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าครับ ว่าจะเป็นปีไหน พิมพ์ไหน เบื้องต้นออกมาแล้วนะครับ ออกจากตลับ เก่า กรอบเก่าแบบนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวด ปี 2497 นะครับ เอาองค์พระขึ้นมาตั้งนิดนึง เป็นหลวงปู่ทวดปี 2497 นะครับ พิมพ์กลาง เนื้อว่านนะครับ เนื้อว่าน 2497 พิมพ์กลางนะครับ ไม่หักนะครับ แต่มีลานนะครับ ยังแข็งแรง นะครับ เนื้อพระยังโอเค ยังแข็งแรง ไม่หักไม่แตกไม่บิ่นนะครับ ดู ก้นนิดนึงครับ นี่เป็นพระเครื่องหลวงปู่ทวด ปี 2497 พิมพ์กลางนะครับ รู้แล้วนะครับ ขอบคุณ คุณอานะครับ ที่โทรมาให้ทีมงานเราไป เช่านะครับ ยินดีรับเช่านะครับ หลวงปู่ทวดปี 2497 เป็นพิมพ์กลางนะครับ นี่ออกมาแล้ว พระเบื้องต้นแท้ดูง่ายเลยนะครับ มีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ หลวงปู่ทวด 2497 พิมพ์กลาง วัดช้างให้นะครับ โอเค ชัดเจนมาก ขอบพระคุณมากครับ